สวัสดีครับมื้อนี้กะนะครับ ผมมาเก็บบรรยากาศนะครับ ผม ฝนลิ้นๆนะครับว่าหันกระตกไปแห้งมื้อเช้ากระตกนะครับ ผม นะครับลิ้นนะครับอย่างคักเลย นะครับ ว่าหันกับไปจับปลาก็ได้ปลาอีกนะครับ ผมสองตัวเดี๋ยวมื้อแลงนะครับ ผมก็ดิ หาจับอีกพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้ เอาหมูปลาพี่น้องมีหมูปลามานะครับ เฮ้ยมึงไปไส ตอนนี้กะเวลาอยู่ประมาณ บ่ายสามครึ่งพี่น้องแต่ว่าคือจังสิทุ่มหนึงนี่แหละ หมูผู้ใดผู้พี่น้องมาอยู่ขี้แลน้ำกวนผมมาหันนะครับมาพี่ หมู มานี่ พวนนะ หากินหญ้านะครับโอ้ หมูป่าพี่น้องไปแล้วไปแล้ว ตอนนี้ฝนกำลังลิ้นอยู่นะครับพี่น้องเด้อเมื่อวานก็ปลูกต้นไม้ บ่ได้ปลูกบักทั่วก็บ่ทันพี่น้องเด้อ นะครับ โอ้คักฝนดีครับพี่นี่พี่น้อง ได้ล่ะเฮ้ย ไปดูดหยังกันนะ แม่บักเขียข่อยอะ <laughs> อย่าว่าไปดูดอันหางบักเขียเด้อ ดูดดีๆเด้อป้าพิน ไป โอ้ย ไปดูดบักพริกไป ไปไปไปมึงไปดูดบักพริกกู ไปกลับบ้านมึงพุ่นน่ะ โอ้ยไป อย่ามาหาดูด เพิ่งพี่น้อง <laughs> มาพี่มาพี่มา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  มาน้ำกลนนี่มาสมัครน้ำกลนยางดีหลายอ่ะ ที่ไปไหนเดี๋ยวพาไปน้ำไปเที่ยวสวนบ่ พูดนะพี่น้อง โอ้ มันหมักดุดมามามา เห็นเขาล่ะจักหมูผู้ใดผู้พี่น้องมันเห็นผมมันแหลนน้ำกลนเลยนะครับ เอามันแหลนมาแต่ในบ้านป่ะนะนั่นนั่น ดุดอย่างเดียวกันประเภทหมูนี่ ดุดเอาดุดมึงดุด ฮะฮะ ไปไป ไปหาเบิ้งปลามามามา มานี่เออแหลนมาน้ำกลนผมพี่น้องเบิ้ง ห่วยถือแส่ได้บาดทีนี่ หมูกับหมูได้บาดทีนี่ คันที่บอกยากกว่านี่ แส่ฟาดได้บาดทีนี่นี่แส่เห็นบ่นี่แหลนน้ำกลนนี่ เนาะ พี่น้องเก็บบรรยากาศนะครับฝนลิ้นลิ้น ไป จังไดหมูมันจังไรแต่มันแหลนน้ำกลนคนบ่ได้ไหม บัดโธ่ แส่เด้อนี่ นั่นละ พ่นพ่นเพิ่นน่ะคันได้ดุดอ่ะ เฮ้ย มา อีไปตรง นี่หมู่บ้านกับปลูก ต้นอะไรนั่นนะครับ ต้นพญาเสือโคร่ง โอ้ มานี่ มา มาพี่เร็ว หมูอีหมู มานี่ หมูเอ้ย ถือเสียกระยานพี่น้องหมูก็ได้ มาพี่ ไป สิพาไปส่งบ้านมึงเนี่ยบัดทีนี้มาแล่นน้ำกลนจังซี่บ่ได้ หมูน่าจะเป็นหมูข้างๆสวนกันนะครับพี่น้อง ไป โอ้ยหมูนี่ ถือเสียหมูกับย่านเสียกันพี่น้อง ไป พูดนะ เสียตีคนเถอะเนาะ ย่าง กลับบ้าน ไป พูดนะ หมูหลงพี่น้องเด้อนะครับ นี่ไปใส่อีกล่ะ หึ หมูสวยงามพี่น้องเขาเจ้าเลี้ยงไว้เบิ่งนะครับมันออกไปทั่วทิพย์เลย มามาย่างมาย่างมา ห่วยฝนยังลิ้นอยู่ บรรยากาศดีนะพี่น้องเด้อนี่ครับ มื้อเช้าก็มาเอาอยู่นี่หลายตัวนะครับปลาคอ นี่ห้อยเบิ่งห้อยมันปีนนะครับเต็มเลย <coughs> มื้อแลงก็ที่ใต้ไฟนะครับผม ใต้ไฟหาไอ้บูดแล้วมื้อแลง พี่น้อง มาเถอะแม่ หมู โอ้ มา เลียนเลียน มานี่ <laughs> เออหมูนี่ ปุ่นน่ะบอกง่ายๆเด้พี่น้อง เลียนดิ้ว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 มาเลย ไปกลับบ้านกลับซองตัวเฮา ย่างออกก่อน มานี่ น้ำก็เริ่มเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆพี่น้องเด้อ โอ้หมูนี่ ขึ้นเบิดมือนะครับผม ผมก็นี่แหละเที่ยวไปเที่ยวมาในบ้าน แล้วก็มาย่างเลาะป่ามื้อแลงก็สิเลาะอีกนะครับผมหลายรอบอยู่มื้อแลง นอนดึกแน่นะครับมื้อแลง เลาะป่าขึ้นนะครับ มันที่ขึ้นนะครับ ได้อยู่ครับประมาณห้าหกโลนั่นแหละ เหนียวกิน กินปีกล้วยดูมึง นั่นละ แล้วมันกินได้อะ หลายอยู่เด้ล่ะเอาอีกบ่ นั่นละกินมึง กินกินจะไปดัดอันนี้มันขอต่อนั่นตัวนี้โอ้ย กิน เลี้ยงหมูเป็นเด็กเลี้ยงหมูนะครับวันนี้ หมูคนอื่นนะครับมันแล่นน้ำก้นผมน้ำน้ำรถไถมาว่าหันนี่นะครับ อย่ามาดม ให้กินหญ้าไป แล่น ออกนะไปลูกไป ไป ย่าง ห่วยยังจอยอยู่ กิน <laughs> ถ้ามันบ่ดุดก็แน่ดอกพี่น้องเป็นตะเลี้ยงง่ายไงแต่ว่ามันเป็นหมูคนอื่นนะครับ ถ้ามันบ่ดุดบ่หยังน่ะเป็นแต่เอามาไว้อยู่ไว้แต่กินพวกกล้วยพวกหยัง นี่ โอ้ หมูเข้าสวนพี่น้องเด้อ ร้อยวันพันปีบ่เคยมีอย่างเถี่ยเด้อหมู <laughs> บ่เคยเลี้ยงพร้อมนะครับมันมา นี่ปลานะ ปลาเต็มเลยพี่น้อง เออคักดอกมึงอะ พุ่น มันเป็นหมูสวยงามมึงไปไหนกลับไปพุ่นเออ ไปมาทางไหนกลับทางนั้นตัว มึงจะคว่ำได้ไหม โอ้ยไป <laughs> บ้าบอกง่ายครับก็หมาเหรอย่าง เดี๋ยวนี้ มึงนี่ พ่อใดเว้ย ถือเสียเลี้ยงปานงัวนะครับพี่น้อง ไปจะไปหาดุดยัง ห่วย ไปจะไปยำผมพอไปนั่นนั่นหอยมารอบนึงแล้วตัวนี้ โอ้ เพี่หอยมาดุดนะพี่น้อง นี่ว่าแล้วตัว ท่านบ่ยำหยังมันไข่เนี่ยเห็นบ่บอกว่ามันขาดคำอยู่ ยำแล้ว ยำบักเขียกำลังขึ้นงามๆตัวนี้ บักเขียนะครับพี่น้องนี่กับผักหวานนะครับ พุ่นอันนี้ก็เอามาปลูกหวานนี่ครับบักเขียคืน อันนี้ก็จะเป็นบักบักตูม บักตูมบ้านเขานะครับมีปลูกแค่ต้นเดียวกับกินบะหวาดไว้แล้วครับ อันนี้สงสัยเอาไนมาลงเลยนะครับบักตูมบ้านมันหลายต้นนะพี่น้องเด้อเนี่ยมันเกิดเป็นภูมิเลย นั่นบ่กลับบ้านโอ้ยหนอ <laughs> ไปดูดอีกแล้วไป พี่กลับมาบ้านนี่ ไปบ้าน หูนั่นนั่นนั่นดูดอีกแล้ว เสียเด้อนี่หูจักเสียปะนี่ ไป เข้าตวนแล้วบ่อยากกลับบ้านไปกลับบ้าน ไป หมูเฒ่า ไปเลย ห่วย นี่ไปไหนเอาบัดทีนี้เอา ให้กลับบ้านบ่ได้ให้ไปต่อ บ่ต้องมาดุดไป กลับบ้าน เดี๋ยวสิพากลับบ้านไปเดี๋ยวขี่รถออกมา มันบ่ยอมกลับพี่น้อง โอ้ บอกยากอีหลีมึงนี่บอกยาก เดี๋ยวก็ยางน้ำกวนผมอีกเลยพี่น้องว่าที่นี่ นะครับบรรยากาศฝนลิ้นนะครับผมฝนลิ้นเลย นะครับ ฝนลิ้นๆเลยนะครับตอนนี้ เขาก็ยางผ้าฝนนะครับ น่านน่านจอบจอบจอบบ่ต้องไป ไป นี่ มันนี่มันยำผักไป <laughs> เสียเด้อนี่ ไปทางพี่ถ้าถ้าบ่ดูดของบ่ว่า มันดูดของอ่ะพี่น้อง เออเอาดึกเอาลองดูดเบิ่ง มักอันใดอยากใดอยากดูดอันใด หึอีหมู บักพร้าวพี่น้อง อย่าดูดถอโอ้ไปตู้ นี่ไปตู้กำลังขึ้น นั่นไปไสอีกสิไปไสอีก โอ้ย บ่ต้องสงสัยดอกบ่ต้องดูด <laughs> โอ้ไก่นั่นนั่นเห็นบ่ ถ้ามึงบ่มักดูดน่ะบ่ว่าจักหน่อยเด่น นั่นนั่น ผู้ใดสั่งเอามาเลี้ยงแต่ละหึ เดี๋ยวจะได้เข้าบ้านพี่น้องที่พาหมูเพิ่นไปไว้พี่น้องเดี๋ยวหมูไปไว้บอกว่าโทรบอกเพิ่นมาเอาหมูเพิ่นนะ พูดนะพูดนะ กล้วยกินเป็นบ่กล้วย ไปแล้วไปแล้วไปโหลดตามใจเลย ลูกพี่อะ พูดนะ <laughs> คือบ่โทรเอิ้นเรามาเอา โอ้บรรยากาศดีพี่น้องเด้อเดี๋ยวพาลงไปเบิ่งทั้งพุ่นนะครับ พุ่นน่ะพายางไปไสก็ไปเนาะว่าหั่นนะ ครับปลูก คลอแคแลครับถูกฝนเบิดแล้วนะครับพี่น้องเห็นบ่ผักมีสีใบผม อันนี้ก็มาเหน็บไว้นะครับ หวานนี่เหน็บไว้บักเขือนะครับบ่รู้ว่าเป็นบักเขือหยังแหละแต่ว่าก็มีบักพริกบักเขือ กำลังงามก็มีพี่น้องเด้อนี่ก็หว่าน อันเฮาปลูกดอกไม้นี่แหละแต่ว่าเฮาหว่านเบี้ยบักพริกกะเลียงนะครับลงไว้ทั้งสี่ถาดเลยพี่น้อง อันนั้นก็จะเป็นเบี้ยไอ้บักเขือคืนนะครับคือผมก็เฮ็ดง่ายๆนะครับเฮาได้ในในหน่วยสุกมันก็อยู่ข้างหลังผมแหละมันขึ้นผมก็มาทุบๆๆแล้วก็หว่านเลยนะครับผมเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเป็นเบี้ยนะครับมันจะเป็นเบี้ยขึ้นมานะครับ เฮาก็จะได้เอาไปปลูกเวลาฝนตก อันนี้ก็เป็นบักพริกไอ้อยู่ในสวนนี่นะครับบักบักบักพริกก้นครัวนะครับเพิ่นเอาไปหว่านไว้แล้วผมก็เอาเอามาเหน็บนะ น่ะถืกฝนจังซี่ติดเบิดนะครับผมพุ่นต้นที่ผมเหน็บที่แรกสูงแล้วเป็นแบบชนิดเดียวกันเลยนะครับเป็นอันเดียวกันเลยผมลกเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอันเดียวกันนะครับอยู่อยู่หม่องหว่านเดียวกันแต่ว่าหมู่นี้แตะก่อนมันนั่นน้อยๆนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่ง <coughs> เนี่ย เห็นงามแล้วเห็นบ่พี่น้อง กำลังออกดอกนะครับ งามแล้ว นี่ก็คืออันเดียวกันกับที่ผมปลูกเมื่อวานนะครับ อันนี้ผมบ่ได้เด็ดยอดนะครับลองบ่เด็ดยอดเบิ่ง นะครับหมู่เขาตำตำบักหุ่งตำแก้ว นะครับ หมู่นี้ก็มันเกิดจากในมันเบิดนะครับนี่ ในมันหล่นแล้วมันเกิดนะครับผมก็เด็ดเด็ดแล้วก็มุมุถ้ามันหนาผมก็เอาไปปลูกอย่างทางอื่น นะครับบรรยากาศฝนตกฝนตกเลยแหละครับตอนนี้ ฝนตกลิ่นๆเลยแหละพี่น้อง แต่ไปเบิ่งศาลากลางน้ำหน่อยนะครับพี่น้อง มีแตนแตนก็มีนะพี่น้องเด้อ แม่นพุ่มไผ่ผม พุ่นนะ ถือฝนแต่ละอย่างพี่น้องเด้อ บรรยากาศถือฝนนะ เมื่อฝนเหี่ยก็สิได้ปลูก ปลูกของลงอีกนะครับ แต่บ่แน่อาจสิปลูกเองมื้ออื่นนะครับพวก ไอ้ต้นพืชนะครับยืนต้นแต่ว่าพวก พวกไอ้ไม้นะมันทันลงได้ดอกพี่น้อง ไอ้พวก บักอิหยังอะ บักอื้อบักแตงโมอ่อนบักถั่วนะครับมันมันเละอยู่รถไถ ให้มันแดดจัก สองสาม มื้อให้มันกำๆจังสิลงได้นะครับ นะครับมีเปนะครับผมมีอูเปนะครับ ไว้นอนนะครับผมนี่ มีอูเปสวยงามนะครับเอาไปกลับบ้านกลับบ้าน ไปแล้วหมูพี่น้องได้ยินเสียงรถด้วยนะ ไปน้ำรถนั่นละไปน้ำรถคันนั้นเด้อ ไปทางไหนเนาะพี่น้อง พุ่นนะ นะครับมีเปนอนนะครับนี่ ก็จะรับแขกพี่น้องตรงนี้ ไปแล้วพุ่นนะพุ่นนะหมูพี่น้อง นี่บักตูมันนี่ว่าท่านเอาไปฝังอยู่นะครับพี่น้อง เอาไปฝังเลยขุดฝังฝังไว้นะครับ นี่ครับ ฝนลิ้นอยู่นะครับผม ปลาอยู่นี่ก็พอย่างแล้วนะครับ อันนี้ผมถือว่าปล่อยน้ำบาดาลลงเลยนะครับเพราะว่า มันดินทรายมันพังนะครับผมก็เลยว่าถ้าถึงหน้าฝนน่ะ ก็คือกลัวมันที่ออกหน้าฝนมันก็เต็มเต็มเกียบตีนเถียงนาผมพอดีมันก็จะได้ออกหน้าหน้าแล้งนะครับออกออกไปสู่สู่สู่หน้าหนาวนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วผมผมสูบบาดาลลงแล้วที่นี่ พุ่นน่ะมันล้นขึ้นไปฮอดผมจนผมได้เสริมเสาเนาะปีนี้ผมปล่อยให้มันแห้งเลย แต่ว่ามันบ่แห้งนะครับบ่อนี่บ่มีแห้ง เนี่ยจนจน บ่ได้ปล่อยน้ำลงประมาณ ปีนึงแล้วครับปีนี้แหละแล้วก็สิบ่ปล่อยน้ำอีกนะครับเพราะว่าจังไดมันก็บ่แห้งครับพี่น้อง บ่อนี่ถ้าเฮาบ่สูบจังไดก็บ่แห้งนะครับ เพราะว่าผมป้องกันว่าน้ำมันล้น ปีว่าหันผมได้ผมได้สูบออกเอานะครับเพราะว่ามันมันเต็มช่วงช่วงหน้าแล้งมันบ่พอมาหน้าฝนปุ๊บมันเลยล้นแต่ว่าอันนี้ผมให้ให้มันหน่อยที่สุดหน้าหน้าแล้งนะครับพอหน้าฝนมามันก็สิให้มันเต็มเต็มสระพอดีจังซี่นะพี่น้องเนาะ มันก็สิได้ออก ไอ้ช่วง ช่วงหน้าฝนออกปุ๊บมันก็สิได้พอดีเต็มน้ำเต็มบ่อพอดีนะครับ นี่ โอ้ย นี่ครับ ก็มีไผ่มีนั่นมีนี่ครับพี่น้องเด้อ มันสิครึ้มฟ้าครึ้มฝนในจักหน่อยแดดบ่ออกนะครับผมตอนนี้ก็สิประมาณสี่โมงแลงนะครับแต่ว่าคือจังสิทุ่มนึงแล้วล่ะ เมื่อวานนี่ก็เพิ่มเติมลงไปหลายนะครับเป็นสิบ ยี่สิบต้นนะครับสำหรับ สระลูกนี้นะครับผม ปลูกต้นไม้เมื่อวานนะครับปลูกทุกสระเลยครับ เอ่อที่ผมพาพี่น้องเขาปลูกต้นไม้เนาะ ก็คือ ปลูกทุกสระอันนี้ก็เสริมอีกนะครับมันมันมีมันมีอยู่แล้วล่ะพี่น้องแต่ว่าผมเสริมลงไปอีกให้มันหนากว่าเก่านะครับนี่คือเพียงพวก ไม้ไอ้อิหยังอะกามปูกามปูไปแล้วเดี๋ยวจะเขาสิใส่ไปแล้วครับหลายอย่างอยู่ พูดละหลายนะครับพี่น้อง เติมลงเบิดนะครับผมนี่เติมมาฮอดพี่นะครับฮอดฮอดต้นแห้งๆไอ้ไฟลวกกันนะครับ ต้นฮอดต้นไอ้อิหยังอะต้นมะรุม เลาะๆต้นมะรุมเนี่ยผมก็ใส่พะยุง ต้นแดง ต้นอิหยังอีกอะหลายอย่างอยู่พี่น้องเด้อ เกี่ยวกับไม้ดอกนะครับ นี่ แล้วก็ ว่าที่ตอนนี้กำลังสั่ง สั่งอึ่งนะครับจักสิบยี่สิบโลนะครับมาปล่อย คือการปล่อยของผมผมบ่ได้เลี้ยงนะครับผมปล่อยในสวนผมเลยนะครับอึ่ง เน้นอึ่งโอกนะครับ เพราะว่าต้นไม้เฮาหลายจังได๋อึ่งเขาก็บ่หนีนะครับ <coughs> ถึงสิหนีก็หนีบ่เบิดนะครับถ้าให้มันหนีมันหนีมันบ่เบิดดอก นะครับผมก็เลยเน้นว่าต้นไม้เฮามันใหญ่แล้วเนาะใบไม้เฮามันหลายจังซี่เนาะ ที่นี่ผมจะเอาอึ่งโอกมาลงนะครับ เรื่องเวลาฝนตกฝนหยังเฮาก็สิ คือเฮาก็ไต่ขะลอกขะแลพอได้ต้มหนึ่งจักต้มหนึ่งต้ม ปีละเที่ยจังซั่นล่ะครับพี่น้องให้มันมาแพร่อยู่ในนี่ เพราะว่าน้ำมันก็หลายต้นไม้ก็หลายนะครับผมรับรองว่า ผมคิดว่าอึ่งผมบ่ออกแท้นะครับ เนี่ย มันบ่กล้าหนีไปไสดอกเพราะว่าน้ำมันหลายเห็นบ่พี่น้อง เพราะแล้วเฮาก็ขุดคลองรอบรอบนาแล้วต้นไม้อึ่งมันสิมักพวกต้นไม้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็พอแต่ฝนตกจอกแจกนะครับมันก็สิมาฮ้องโอกโอกโอกนะครับพี่น้องนี่ นี่แหละ ก็เป็นบ้านสวนนะพี่น้องเด้อก็ สิ่งก่อสร้างก็บ่ทันหลายดอกครับมันก็มีเล็กๆน้อยๆ ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องซ้ำเห็นนี่แหละก็สิมีบ้านมีหม้องจอดรถมีห้องน้ำ แค่นั้นแหละครับแล้วก็ ถ้ามีเงินมีทองก็ค่อยๆเติมเอานะครับ นี่ แล้วสวนเฮาอยู่ลึกนะครับถนนบ่ทันมาพี่น้องถ้าถ้าถนนมาผมก็สิเฮ็ดเป็น <coughs> หม้องพักหม้องหยังให้พี่น้อง เอฟ ซี หรือว่าผู้ใดเขาอยาก นะครับอยู่ในเมืองที่เขาเจ้าอยากมาพักผ่อนจักมื้อสองมื้อนะครับเป็นบ้าน ไอ้อิหยังอะ ฟาร์มสเตย์ว่ะพี่น้องนั่นล่ะแล้วก็เป็นหม้องกางตรงกางเต็นท์ไปแล้วแต่เฮาสิมักจุดใดจังซี่นะค่อยๆเฮ็ดไปครับผมห้าปีสิบปี บ่แน่นะครับคนอาจสินะครับมาพักผ่อนสวนผมหลายก็ได้นะพี่น้องเด้อ เพราะว่าผมปลูกต้นไม้หลายแล้วก็บรรยากาศมันดีนะครับแล้วก็ บ่อยู่ในเมืองอยู่บ้านนอกนอกเลยนะครับผมแล้วก็เป็นสวนเดียวเท่านั้นนะครับ เนี่ยที่ว่าอยู่โจกโลกนี่เลยครับผมถ้าบินโดรนน่ะผมว่ายังงามนะครับผมตัวนี้ นะครับ โอเคพี่น้องเนาะจังไปพ้อกันนะครับผมคลิปต่อไปเลยนะครับ